เปิดยิ่งใหญ่ BDMS Wellness Clinic ย่านลากูน่า เพื่อยกระดับการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ ตอกย้ำเป็นผู้นำในการพัฒนาระเบียงเศรษฐกิจเวลเนสในภูมิภาคอันดามัน เมื่อวันที่ สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด BDMS Wellness Clinic ผู้นำด้านการดูแลสุขภาพเชิงป้องกันชั้นนำของประเทศไทย ได้ประกาศความร่วมมือครั้งสำคัญกับโรงพยาบาลกรุงเทพภูเก็ต และลากูน่าภูเก็ต เปิดตัว BDMS Wellness Clinic สาขาลากูน่าภูเก็ต สาขาใหม่ล่าสุดของ BDMS Wellness Clinic ณ ลากูน่าภูเก็ต เพื่อยกระดับการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ ตอกย้ำความเป็นผู้นำในการพัฒนาระเบียงเศรษฐกิจเวลเนสในภูมิภาคอันดามัน โดยมีนายสิริปกรณ์ เชี่ยวสมุทร รองผู้ว่าการด้านตลาดยุโรป อเมริกา ตะวันออกกลาง และแอฟริกา การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย และดอกเตอร์สันติ ป่าหวาย หัวหน้าผู้ตรวจราชการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา รวมทั้งตัวแทนภาครัฐ เอกชน โดยมีนายแพทย์ตนุพล วิรุฬหการุณ ประธานคณะผู้บริหาร BDMS Wellness Clinic และ BDMS Wellness Resort บริษัทกรุงเทพดุสิตเวชการจำกัดมหาชน นายแพทย์นรินทร์ บุญจงเจริญ ประธานคณะผู้บริหารโรงพยาบาลกรุงเทพกลุ่ม หก และนายโฮ คอนปิง ประธานบริษัทบันยันทรีโฮลดิ้ง แอนด์ ลากูน่ารีสอร์ทแอนด์โฮเทลส์ ร่วมแบ่งปันวิสัยทัศน์เกี่ยวกับอนาคตด้านการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพในจังหวัดภูเก็ต BDMS Wellness Clinic สาขาลากูน่าภูเก็ต การเปิดให้บริการในครั้งนี้ เป็นการประกาศความพร้อม เดินหน้าสู่โครงการพัฒนาระเบียงเศรษฐกิจ Wellness อันดามัน เป็นการชี้ให้เห็นถึงความสำคัญของความร่วมมือในการส่งเสริม ให้ภูเก็ตเป็นจุดหมายปลายทางชั้นนำ ด้านการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพระดับโลก คลินิกยังมีเป้าหมายที่จะส่งเสริมการเติบโตทางเศรษฐกิจ การแลกเปลี่ยนทางวัฒนธรรม และการพัฒนาทางสังคม โดยมีส่วนร่วมอย่างแข็งขันกับธุรกิจ และองค์กรในท้องถิ่น คลินิกจะแสวงหาความร่วมมือกับผู้เชี่ยวชาญชั้นนำ และองค์กรต่างๆ เพื่อสร้างโปรแกรมเพื่อสุขภาพที่ล้ำสมัย และสร้างมาตรฐานอุตสาหกรรมใหม่ รวมทั้งให้ความรู้โดยการจัดเวิร์กช็อป สัมมนา และการพักผ่อน โดยมีเป้าหมายเพื่อส่งเสริมความรู้ให้กับบุคคลต่างๆ ในการใช้ชีวิตและมีสุขภาพที่ดี BDMS Wellness Clinic ลากูน่าภูเก็ต ยังมุ่งมั่นที่จะมีบทบาทสำคัญในการส่งเสริมสุขภาพ และท่องเที่ยวเชิงการแพทย์ของประเทศไทย โดยมีเป้าหมายเพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ ส่งเสริมเศรษฐกิจท้องถิ่น และสร้างโอกาสในการทำงานมากขึ้น ทำให้ภูเก็ตกลายเป็นศูนย์ดูแลสุขภาพแบบครบวงจร คลินิกจะสามารถมอบบริการ อาทิ การตรวจสุขภาพเพื่อป้องกันโรค การบำบัดด้วยวิตามิน การคัดกรองฮอร์โมน และการบำบัดผิวหน้าเป็นต้น และจะผสมผสานบริการการต้อนรับแบบไทย เข้ากับวิทยาศาสตร์การแพทย์ขั้นสูง คาดว่าความร่วมมือระหว่าง BDMS Wellness Clinic โรงพยาบาลกรุงเทพภูเก็ต และลากูน่า จะสร้างผลดีต่อเศรษฐกิจของจังหวัดภูเก็ต ด้วยการดึงดูดนักท่องเที่ยวที่ให้ความสำคัญกับสุขภาพ และมีกำลังจ่ายสูง สร้างโอกาสในการทำงาน และส่งเสริมแนวทางปฏิบัติที่ยั่งยืน ซึ่งเป็นประโยชน์ต่อชุมชนและสิ่งแวดล้อมในท้องถิ่น ในวันเดียวกันนี้ ในช่วงเวลา สิบสี่นาฬิกา ทางโรงพยาบาลกรุงเทพภูเก็ต ยังจัดให้มีการจัดกิจกรรมตรวจสุขภาพเบื้องต้นฟรี และการบรรยายพิเศษเรื่อง เปิดเผยเคล็ดลับ ชะลอวัย ไกลโรค โดยนายแพทย์ตนุพล วิรุณหการุณ หรือหมอแอม ซึ่งได้รับเกียรติจากนางอัญชลีวานิชเทพบุตร นายกสมาคมศิลป์ภูเก็ต เป็นประธานในพิธีเปิด โดยมีผู้สนใจเข้าร่วมจำนวนมาก ณ โรงแรมรามาดา เจ้าฟ้า อำเภอเมือง จังหวัดภูเก็ต